สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
ทริปล่าลมหนาวเดือนเมษา อี พี สอง
เอ้
อ่า
ย ตอนนี้เราอยู่กันที่
โลตัส
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่ตัวเมืองเพชรบูรณ์เมื่อกี้ตอนใน
เพชรบูรณ์ อ่า
อี พี หนึ่งถ้าใครได้ดูเนาะเราเดินทางมาตักตอนกลางคืนแล้วก็ไปนอนที่ปั๊มมา
ใช่แล้วก็ไปนอนที่ปั๊มพีทีมา
ตอนนี้เรามีจุดหมายแล้วครับเพื่อนๆนะครับใน
อ่า
อี พี นี้จะมีอยู่ด้วยกันสองคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์แรกเป็นคอนเทนต์ของครูกอฟเขานะคือคอนเทนต์เที่ยวคอนเทนต์ที่สองเป็นคอนเทนต์ของผมทริปเที่ยวทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่อช
น้ำหนาว
อชคือ
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับอ่าและคอนเทนต์ของผมนั่นก็คือการเที่ยวใน อี พี นี้เราจะถ่ายทั้งหมดด้วย Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra เครื่องนี้นี่เอง
ไปถอยมาใหม่เลยไปถอยมาใหม่เพื่อทริปนี้เลย
อ่ามีคำคำหนึ่ง content creator เขาชอบพูดนั่นก็คือเขาบอกว่าแค่มือถือเครื่องเดียวอ่ะคุณก็สามารถทำ creator ได้แล้วใช่ทำ
Vlog ได้ Vlog ได้อ่า
vlog ทำท่องเที่ยวทำคลิปวิดีโอ YouTube ได้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า
ลองดู ลองดูว่าเจ้าเครื่องนี้จะทำได้ไหม
มือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่นะครับโอเคนะเพื่อน
อ่า ต้องบอกว่าอันนี้จ่ายเองเจ็บเองไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวมาดูซื้อเองเจ็บเองอ่า
ๆนักเลงพอใช่อ่าไม่มีสปอนเซอร์นะไม่มีสปอนเซอร์นะ ใช่อ่ะ
ไปลุยกันด้วยเจ้าตัวนี้เลย
ไปเราไปดู
ไปไป
ทริปเมษาตามหาลมหนาวใน อี พี ที่สองครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปหาที่ตั้งแคมป์ที่หนาวตลอดทั้งปีอีกที่หนึ่งเลยนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหนาวนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าที่นี่เนี่ยจะหนาวสมชื่อจริงไหมแต่ทริปนี้พิเศษหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะคลิปนี้ทั้งตอนเนี่ยผมจะถ่ายทำคลิปท่องเที่ยวด้วยเจ้านี่เลย Samsung s ยี่สิบสอง Ultra มาลองดูกันสิครับว่าที่เขาว่ากันว่ามือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถถ่ายทำ YouTube ได้เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่าและการถ่ายด้วย s ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยจะสวยแค่ไหนติดตามชมได้กันใน อี พี นี้เลยนะครับ ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราออกเดินทางจากบ้านในช่วงดึกนะครับแล้วก็แวะไปนอนพักผ่อนกันที่ปั๊มน้ำมัน พี ที Max ที่จังหวัดลพบุรีหลังจากเราตื่นนอนแล้วนะครับก็ทำธุระส่วนตัวซื้อกาแฟกันเอาละวันนี้พวกเราจะได้เวลาออกเดินทางกันสักทีนะครับเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์จุดมุ่งหมายแรกของพวกเรานะครับนั่นก็คือโลตัสสาขาใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่นี่เนี่ยเราชอบแวะเติมเสบียงกันเป็นประจำอยู่แล้วนะนั่นก็เช่นเดียวกับทริปนี้ครับเติมเสบียงกันซะเต็มรถเลยก็ได้เวลาลุยแล้วไปยังจุดหมายที่แท้จริงของทริปนี้ครับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของทริปนี้ของพวกเราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีรอยต่อระหว่างภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน เป็นอีกหนึ่งอุทยานนะครับที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตัวผมนั้นยังไม่เคยไปเลยสักครั้งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรก เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีเลย นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้เราสองสองคนเนี่ยอยากพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าในหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยที่เนี่ยจะเย็นสมชื่ออย่างที่เขาว่าไหม
โอเคฮะ เดินทางกันนะจ๊ะ
ไปเลย
ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นส่วนหนึ่งและอยากสนับสนุนการท่องเที่ยวของพวกเราสองคน สามารถสมทบทุนเป็นค่าน้ำมันให้กับลุงดำและค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางรวมถึงค่าตัดต่อคลิปวิดีโอของพวกเราได้ที่พร้อมเพย์ด้านล่าง หรือเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมากครับตามกำลังที่เพื่อนๆอยากจะสนับสนุน ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานห้วยตอง
สะพานห้วยตองหรือสะพานพ่อพ่อขุนผาเมือง
เขาบอกว่าอะไรนะ ตรงเนี้ยเป็นประตูสู่ภาคอีสานเนาะ
เป็นประตูสู่ภาคอีสาน
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็ถึงอ่าอช
น้ำหนาว
อะไรนะน้ำหนาวแล้วนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยมันถือเป็นเขาเรียกอะไรจุดที่จะบอกว่าเออเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะนะ ตรงเนี้ยเป็นสะพานสวยมากเพื่อนๆเป็นสะพาน
อ่า ใช่ วิวดีมากเลย
อื้อหืออลังการมาก เคยเห็นแต่ในรูปนะ อากาศโคตร
อากาศดีมาก
ดี
ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยเนาะ
ใช่
ก็เป็นจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะเนาะ ตรงนี้อะเนาะ
ใช่ รถขับมาจากตรงนู้นเหลือคันหน่อยเดียว
เออ
ไป เดินทางต่อกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
อยากถึงแล้ว อยากถึงแล้ว
อยากถึงแล้วอยากนอนแล้วสินะ
<laughs> อากาศแบบนี้น่านอนสุดๆ
สะพานห้วยตองเนี่ยอยู่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว สามสิบสาม กิโลเมตรครับ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสะพานพ่อขุนผาเมือง เป็นเส้นทางเชื่อมต่อนะครับระหว่างภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน ตัวสะพานเนี่ยผ่านหุบเขาอย่างสวยงามอลังการมากๆ มองแล้วนะครับบางทีก็นึกถึงว่าที่เนี่ยไม่เหมือนเมืองไทยเลย อย่างกับเมืองนอกยังไงอย่างนั้นเนาะ ตัวสะพานนั้นนะครับยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ความสวยของสะพานห้วยตองแล้วก็จุดเด่นเนี่ยคือสภาพแวดล้อมรอบๆนะครับที่เขาดูสะดุดตาแล้วก็เขียวขจีตัดกับตัวสะพานได้แบบลงตัวนะครับ เพื่อนๆที่แวะไปที่น้ำหนาวเนี่ยก็อย่าลืมนะครับที่จะแวะสะพานแห่งนี้นะครับ ออกจากสะพานห้วยตองนะครับ เพื่อนๆขับรถไปตามทางอีกสักประมาณ สาม กิโลเมตร หรือว่าประมาณ ห้า นาทีนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับตลาดชุมชนที่อยู่ตรงจุดชมวิวเขาปากช่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยจะเติมเสบียงได้ ใครที่ไม่ได้ซื้อของมาหรือว่าไม่ได้กินข้าวมาเนี่ย ถ้าไม่อยากลุ้นว่าร้านอาหารในอุทยานเนี่ยเขาจะเปิดไหม ก็เติมเสบียงหรือแวะซื้อข้าวกล่องกันที่นี่ได้นะครับ มีหลายร้านเลยครับเพื่อนๆ รวมถึงมีของฝากของป่าขายด้วย ก็ลองแวะดูได้นะครับ ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันอย่างปลอดภัยนะครับ ค่าเข้าที่นี่เนี่ยก็ปกติทั่วไปนะครับเพื่อนๆ คือรถยนต์เนี่ยสามสิบบาท ส่วนผู้ใหญ่ก็สี่สิบบาท รวมแล้วเนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบบาทพอดีครับ แค่มาถึงหน้าทางเข้าเนี่ย พวกเราก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าที่นี่เนี่ยต้องหนาวแน่ๆ เพราะว่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยปกคลุมไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ยสูงบังแดดจนมิดเลยฮะ เข้ามาถึงตัวอุทยานนะครับ พวกเราก็วนดูรอบๆ ก็รู้ได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยคนน้อยแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าเราจะมีเพื่อนตั้งแคมป์กันอยู่บ้างไหมเนาะ ร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะครับ เห็นจะมีแค่หนึ่งร้านเท่านั้นที่เปิดอยู่ พวกเราก็ดีอกดีใจกันครับ นั่นก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยลืมซื้อน้ำแข็งมานะครับสำหรับแช่ของสด จัดการเข้าไปติดต่อนะครับ ขอซื้อน้ำแข็งที่ร้านก็ได้ความจากที่ร้านว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยร้านค้าที่นี่เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ดวงนะ เปิดหรือไม่เปิดเนี่ยก็แล้วแต่เขา เพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยคนที่เนี่ยก็จะน้อยมากๆนะครับ แต่ร้านค้าของที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ดูแล้วเนี่ยครบครันกว่าอุทยานแห่งชาติอื่นๆมากๆ ที่นี่เนี่ยมีของขายแทบทุกอย่างเลย เรียกว่าถ้าร้านเปิดแล้วแล้วก็มาแค่ตัวกับเงินเนี่ยก็ได้นะ ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ หลังจากที่เราซื้อน้ำแข็งเสร็จนะครับ เราก็ขับรถไปสำรวจที่กางเต็นท์กันครับ ในวันที่เราไปนะครับ เขาไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์ทุกลานนะครับ เพื่อนๆ เข้าไปได้นิดเดียวเนี่ยเราก็จะเจอลานกางเต็นท์อยู่แค่สองลานเท่านั้นเองที่เขาเปิดให้เรากาง จัดแจงเลือก location ที่จะอยู่กันในวันนี้นะครับ เราสองคนก็คุยกันว่าเราคงจะอยู่ที่นี่กันแค่คืนเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยเลือกเต็นท์หลังคาของเรานะครับ เพื่อมาใช้ตั้งแคมป์หลับนอนกันในคืนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาเต็นท์มาหลายเต็นท์นะครับ เอามาถึงสามเต็นท์เลย ซึ่งแต่ละเต็นท์เนี่ยก็ใช้ในโอกาสต่างๆกัน แต่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยดูจะเหมาะกับเต็นท์หลังคาที่สุดนะครับ
ได้ที่กางเต็นท์แล้วเอาตรงนี้แหละเพื่อนๆ วันนี้เงียบจนผิดคาดเลยอะ
ก็เรากำลังคิดกันอยู่นะว่าเราจะอยู่ที่นี่กี่คืนดี เอาเป็นว่าคืนเดียวแล้วกันนะครับเพื่อนๆที่นี่สำหรับที่นี่เนาะดูแล้วเนี่ยกิจกรรมมัน
ใช่ ค่อนข้างน้อย
ถ้าอยู่หลายวันมันอาจจะน้อยเกินไปอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ แล้วก็เราจะได้พาเพื่อนๆไปเก็บที่หนาวๆได้หลายๆที่ด้วย
ใช่เมื่อกี้เอาเบอร์ที่
ใช่ ร้านข้าวมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรเดี๋ยวโทร
เขาเรียกอะไรโทรแล้วก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว
อ่า
อ่ะ ก็อยู่กันตรงนี้
แล้วก็ คุณก๊อฟจะได้รีบนอนด้วยนะเพราะว่า ตอนนี้ท่าทางเธอจะไม่ไหวแล้วโอเค
<chuckles> ดีนะ สงบดี แล้วก็อากาศดีมากด้วย
มากๆเลย
เมื่อกี้ไปสัมผัสน้ำมาแล้ว โอ้โห
เป็นไงบ้าง
<chuckles> อย่างกับแช่น้ำแข็งสมชื่อ
<chuckles>
น้ำหนาวจริงๆ
อ่ะเดี๋ยว กางเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวพาเดินสำรวจแถวนี้กัน
โอเคไป
จ้ะ ทำอะไรกินครับ <laughs> ได้เวลาแล้วฮะ เวลาอาหารของผม
มีคนหิวก็เลยต้องทำให้กิน
มีคนหิวเลยต้องทำให้กิน
ใช่
มื้อนี้ทำอะไรครับ
มา ผัดมาม่า มีคนจะกินผัดมาม่า
มีคนจะกินผัดมาม่า คนไหนล่ะครับ
ใช่ คนถ่ายนั่นแหละ
<laughs> สั่งไข่เจียวได้ไหม แคมป์มันก็ต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มันก็ต้องมีการทำอาหารเนี่ย เพื่อนๆบ่นมาหลายครั้งแล้วว่า เออ ทำไมคุณ คุณคิดกับครูก๊อฟอะ ไม่ทำอาหารกันเลย เอาจริงๆผมอะพร้อมทุกเมื่อ แต่ว่าครูก๊อฟอะเขาขี้เกียจทำ
อย่ามาโทษ อย่ามาโทษ
พอกันเดี๋ยวไปป่วนเขามา เดี๋ยวเขาไม่ทำให้กินนะ
ใช่
หืม ฝีมือไม่ตกนะเนี่ย เออ
อยากแบบว่าที่เขาทำอย่างนี้อย่างนี้ได้
อาหารเราเสร็จแล้วครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าตอนนี้ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ชักจะไม่ไหวแล้วครับผม
หนาวมาก
หนาวมาก ตอนนี้นะ สิบเก้า องศาฮะ อื้อหือ แต่เป็น สิบเก้า องศาที่แบบ
ที่มีลมอ่ะ
มันอย่าเยือกมากเลยแบบโอ้ยไม่ไหว
เออแต่มันเย็นแบบเย็นเยือกจริง สิบเก้า องศาในเดือนเมษา โอ้โห หาได้ยังไงเนี่ย
เพื่อนๆรู้จักหรือยังล่ะ เออ ความหนาวเมษาเนี่ย
<laughs>
รู้จักไหม
มันมีอยู่จริงนะ
โอ้โห แล้วตอนนี้มีกะเพราหมู
อ่ะ
อันนี้ที่อยากกินมาก
ผัดมาม่า
แล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวของโปรดพี่คิดเขา
เฮ้ย ถ้ามีไข่เจียว เดี๋ยวแป๊บนึง
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ไหน
รู้เลยว่าเธอจะไปหยิบอะไร <laughs>
ลูกจ๋า ลูกจ๋า มาแล้วลูกจ๋า มีไข่เจียวแล้วก็ต้องมีลูกจ๋า
บอกเลยนะว่าเจ้าของยี่ห้อเนี้ยคงรักเธอมากอะ
ต้องรักแล้วนะ
แต่ไอเนี้ยที่ก๊อฟยอมให้พี่คิดเขาแบบขนมาแบบเนี้ยเพราะแบบเนี้ยคือมันใส่หลอดแล้วมันแบบพกง่ายไม่หกเชื่อเขาเลย
อืม ดูนะเพื่อนๆ slow motion
<laughs> เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหล่นใส่กับข้าว
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เสร็จแล้วก็
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 เกือบแล้ว เล่น
อย่างนี้เลยครับนี่ดูเด่นไหม
เล่นเล่น
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกินข้าวกันดีกว่านะฮะวันนี้
ง่ายดิ ใช่ แค่นี้แหละกินง่ายๆคือจะรีบกินไม่ใช่อะไรนะจะรีบไปอาบน้ำ
หิวมากหิวมาก นี่มื้อกลางวันนะเนี่ย กินกันเหรอจะไปอาบน้ำ บอกตรงๆ ผมจะกระซิบผมว่าผมจะเบี้ยวไม่อาบ
ไม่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 ก๊อฟต้องให้พี่คิดอาบน้ำ
ผมไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวหรอก
เคยอาบน้ำที่นี่สมชื่อเลยอะน้ำหนาว
ไม่ไหวหรอก
รีบกินดิค่ะจะรีบได้รีบไปอาบ
อืม
อย่ามางอแงเร็ว
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันบนห้องแล้วครับเพื่อนๆครับ ไม่ไหวแล้วฮะ สิบเจ็ดองศา แต่ถ้าอยู่ข้างล่างไม่ใช่สิบเจ็ดนะ
ใช่ อันนี้เอาเข้ามาไว้ข้างในก็เลยอุ่นขึ้นมานิดนึง
ที่นี่นี่บอกเลยครับ ยกสองนิ้วให้ครับ เย็นจริง
เย็นจริงหนาวจริง
อืม กลางวันหน้าอากาศปกตินี่ถ้าอยู่ใต้ทาร์ปก็สบายๆนะเพื่อนๆ แต่กลางคืนนี่คือแบบ
ไม่ต้องเปิดพัดลม
หนาวนะ ก็ยกนิ้วให้ที่นี่นะครับ ที่นี่ถือเป็นที่ที่ผ่านนะ
ผ่านในหน้าร้อน
อ่ะ ก็ วันนี้ขอพวกเรานอนพักผ่อนกันก่อนนะ เพราะว่าเมื่อวาน
เมื่อคืนเราแทบไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพาไปเดินชม เส้นทางศึกษาธรรมชาติหนึ่งกิโลเมตรแล้วกัน เป็นการ ออกกำลังกายตอนเช้านะ
พี่คิดเป็นคนเอ่ยปากเองนะ
เออ โอเค วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะฮะ
ราตรีสวัสดิ์กันเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ
วันนี้ ปิดเต็นท์รอบด้านหมดแล้ว เดี๋ยวขอเปิดหลังคาไว้หน่อย เดี๋ยวหายใจไม่ออก อุ่นขึ้นมาหน่อยครับ ไม่ไหวอยู่ข้างล่างไม่ได้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับวันนี้นะฮะ
Night บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆเสียงว่าจะกินไหม
อรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้นะฮะ ตื่นมาเช้านี้นะเพื่อนๆนี่ก็ โอ้เมื่อเช้า สิบสี่จุดสี่ องศา
ใช่
แต่ตอนนี้นี่ สิบเจ็ด นะฮะ โอ้เมื่อวานนะครับ ผมภาพตัดไปเลยครับผม
อืมพี่คิดหลับตั้งแต่สองทุ่ม
คือไม่ไหวจริงๆ แสดงว่า แสดงว่าแบบเพลียมาก
เพียไง
วันที่นอนปั๊มผมนอนช้า เพราะว่าคอยจัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืมเพื่อนๆที่เนี่ยนกเยอะมาก
โอ้สนมาก นก
นกแบบว่าเนี่ย
นกกล้าหาญมาก
นกกระหาญ
ก็คือแบบวิ่งอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย
ไม่ไม่รู้เรียกนกอะไรเนี่ยมีหางยาวๆเนี่ย
อืม
อันนี้เรารู้ชื่อแล้วมีเพื่อนเราบอกมา
อืม
อะไรนะกะลาง
อืม
กะรางหัวงอก
กระดาษของเรา
อ่า น่ารักดี อืม
กินคนเดียวเลยนะ
ของที่รักอยู่ในนั้นไงที่รักยังไม่ยอมกิน
<laughs> เดี๋ยวชงกาแฟกินดีกว่า
อืมใช่
เช้าๆอย่างนี้ก็ต้องกาแฟนะเพื่อนนะ <laughs> ไปๆมาๆนะเพื่อนๆนะ ทุกคน
อืม เป็นเพื่อนสมาชิกเรา
นี่ก็เพื่อนสมาชิกเราเข้ามาทักเมื่อกี้
น่ารักมาก
น้องๆเข้ามาทักเมื่อวาน
ใช่ แล้วก็พี่ตรงนู้น
พี่ตรงนู้นเข้ามาทักเมื่อคืน
อา พี่เขามาบ่อย
พี่ข้างในตอนแรกกลับเข้ามาทักเมื่อเช้าวาน
เออใช่
อู้ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคน ขอบคุณครับที่นี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบว่าเออติดต่อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามที่ทักทายพวกเราเนาะ เออ
อ่ะ
ไป
อวยตัวเองกันเรียบร้อยแล้วก็แบบว่าดีจุกดีใจ
พา มาดีใจ พาไปเดินเล่นกันดีกว่า
เออคึกคืนเลยดูหน้าน่ะดีใจเวลาเขาเจอคนรู้จักเขาดีใจ พาไปเดินเล่นข้างในไงฮะข้างในที่เราอยากเข้าไปดู
ไป
ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะมาครั้งแรกเนาะ ครูก๊อฟเขาบอกว่าข้างในคือสวยกว่าข้างนอก แล้วก็พี่ๆเขาก็บอก
ใช่ถ้า เท่าที่ก๊อฟจำได้อะ เออ
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนพี่ ๆ เขาให้ข้อมูลว่า ตรงเนี้ยที่เขาไม่ให้เข้าก็เพราะว่าพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ช่วงนี้พี่ใหญ่ออกมาบ่อย
อ่าแต่ถ้าเดินไปไม่เป็นไรนะครับ
อา พี่ใหญ่ก็คือช้างนะอา
หมายถึงว่ารถอะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาไม่ได้ให้เข้าไปแคมป์ อ่าเดินเข้าไปแบบ
อาใช่
ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะเออ
ใช่ อืม
เขาบอกว่าหน้าร้อนพี่ใหญ่จะอยู่แถวๆนี้
อา พี่ใหญ่จะออกมาบ่อย
แล้วก็เหมือนกับว่าพี่ใหญ่เนี่ยไวกับหมูกระทะเป็นพิเศษนะ
<chuckles> พี่สงสัยพี่ใหญ่ชอบกิน <chuckles>
อืม
เขาบอกถ้าเมื่อไหร่มีนักท่องเที่ยวแบบว่ากินหมูกระทะอะ อา พี่ใหญ่ก็จะมาแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังว่าหมูกระทะเนี่ยมันตัวร้ายนะ
อา
เราอาจจะมองเป็นเรื่องตลก แต่ว่ากลิ่นมันเนี่ยไปได้เป็นกิโล
ไปได้ไกล ใช่ แล้วเป็นตัวแบบว่าเรียกพี่ พี่ใหญ่ได้ดีมาก
ใช่
แต่เขตตรงเนี้ยที่เขาให้เรากางอะ เพราะว่ามันมีแนวสน
ครับ
เอ๊ย ใช่ไหม ไอ้แนวไผ่ ป่าไผ่อะไรอะ
ซึ่งถ้าเราจะได้ยินน่ะ เห็นเพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับ เห็นกองกองนู่นไหมครับถ้าเป็นกองไผ่ข้างในเป็นป่าไผ่
อา เนี่ย ใช่
ซึ่งพี่เขาบอกว่าถ้าดูรู้ว่าพี่ใหญ่อยู่จะได้ยินเลยเขาเดินน่ะมันจะเสียงเหยียบ
ก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ อย่างเงี้ย
อ่า เสียงเหยียบแบบดังมาก
อา นี่ไง ห้ามกางเต็นท์เลยจากจุดนี้ก่อนได้รับอนุญาต ก็คือถ้าเพื่อน ๆ จะเข้ามากางข้างในอะต้องไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน
ต้องขออนุญาตก่อน เออ
ใช่ ที่นี่อีกอย่างหนึ่งที่ดี ก็คือมันจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนาะ
ใช่ ที่ที่
จะมี
ที่ผมบอกว่า จะ
<chuckles>
จะไปเดินน่ะ แต่ว่าวันนี้เราเลยมาเดินตรงนี้แทนแล้วกันนะ
อย่าอย่าเดินตรงนี้แทนแล้วกันอา
เออ
ซึ่งจะเล่าให้ฟัง เขาบอกอย่างงี้ พี่เจ้าหน้าที่อะ ก็คือเขาจะมี คือคนที่จะเข้าไปอะต้องเซ็นชื่อว่าจะเข้า แล้วให้เจ้าหน้าที่อนุญาตก่อนว่าเข้าได้
อืม อืม
เสร็จแล้วพอเพื่อน ๆ ไปเดินมาเสร็จแล้ว ก็ต้องออกมารายงานตัว คือเซ็นชื่อออก เพื่อเจ้าหน้าที่เขาจะได้รู้ว่ายังไม่มีแบบ
อืม
ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวตกค้างอยู่ข้างใน อะไรประมาณเนี้ย
อะไรประมาณนั้นเนาะ
เออ อันนี้ดี
แต่ลานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเรียบนะครับ
ไม่ค่อยเรียบ
อืม บอกเพื่อนๆก่อนนะ
จริง ๆ ที่นี่ลานกว้างมากเลยนะ ดูดิ แต่เป็นลานเอียงหน่อย
<chuckles>
โอ๊ย ลมหนาว
โอ๊ย เธอบอกให้ฉันถอดเสื้อผ้ามา
<laughs>
แล้วตัวเองจัดเต็มมา ทั้งเล็กกงทั้งโอ้โห
ก็เขาคิดว่ามันจะมีเหงื่อไง ไปเดินไกล ๆ อะ ห้องน้ำเยอะมาก
ห้องน้ำเขาเยอะจริงๆ ยอมรับ
เออ นู่นอีกจุด
อ๋อนั่นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายที่รักเขาว่านะ
อ๋อ
ข้างล่างเนี่ยแยกห้องน้ำนะครับ นี่ลานสนสวยเชียว
เออตรงเนี้ยสวย
ลานนี้
นี่ริมธาร อ๋อ นี่ยังมีที่กางเต็นท์ข้างในอีกนะ มีป้ายอะ
จริงดิ
นั่นไง มีป้ายชี้เข้าไป
นี่นี่เขาให้ระวังเห็นไหม ระวังไก่ป่า <chuckles> ไก่ป่าดุ
เออ สรุปที่เราเจอนั้นไก่ป่าหรือยัง ไม่ใช่ใช่ไหม ไก่ธรรมดา <chuckles> ตอนนี้ระแวงไก่เลย <chuckles> นี่ถ้าไก่ป่าเขาจะหาอย่างงี้
<chuckles>
อ๋อไก่ฟ้าไม่ใช่ไก่ป่าโหไปเรียกเขา
อืม ไม่ควรเข้าใกล้อาจถูกทำร้ายได้ แสดงว่าทำร้ายคนบ่อยนะอืม
ไก่ฟ้าไก่ฟ้าไม่ใช่ไก่ป่า
อ๋อระวังไก่ฟ้า เออ
เราไปเรียกเขา <laughs> นี่ตอนนี้เจอไก่ก็ระแวงแล้วเนี่ยเพื่อน
กลัวเราเลยเพื่อนๆดูดิดูดู
ๆนั่นดิ
ดูดึงดูดูดู
อืม
ที่เราก็เดินเดินเข้ามาก็เพราะจะเดินเข้ามาดูนกนะ
จะมาดูนกเออ
ไม่รู้ชื่ออะไร ขุนทอง
ใช่คุณแผนคุณคุณทอง
ขุนแผน เจ้าขุนทองรีบมาล่ะรีบมา
ขุนแผน <laughs> ไม่
เจ้าขุนทองไอ้เจ้าเจรจา
ไม่ เหมือนสีเหมือนตัวทางนั้นเริ่มเป็นสีขาวกับดำอ่ะ
กระ กระรอกสีขาวดำสวยดีอ่ะ
เออ นี่นี่นี่โอ้โหกระรอกเยอะมากจริง
เป็นฝูง
เออ เยอะเลย โอ้โห ที่นี่สุดยอดไปเลย
โอ้เข้ามาอากาศดีกว่าข้างนอกอีกอะ
ใช่ ที่นี่ลานกางเต็นท์เขาเยอะมากนะ
เออที่นับได้นี่กี่ลานแล้ววะ
ที่เขาปิดเอาไว้เนี่ยเออ ที่เขาปิดหนึ่งสองสามอ่ะสามแล้วนะ
อืม
เพื่อนๆ ตอนนี้เขามีจุดบริการชาร์จไฟปลั๊กเพียบเลย
เออไม่ไกลนะนั่นแหละ
โห เอาไว้บริการ
แล้วก็ตรงนี้ศูนย์ไล่ช้าง
<laughs> เฮ้ยเอ้ยแต่ที่นี่แบบสถานที่เขาพร้อมเนาะ
<laughs> เออดูมีรถที่นี่เตรียมไว้เลยล่ะ
ใช่ ทำดีจุดบริการนักท่องเที่ยวก็ดี
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมาตรงที่เป็นจุดบริการนั่นแหละ
สรุปว่าเราจะไปเดินหนึ่งกิโลให้ได้
ฮะขอให้เราได้เดินไม่ถึงเพื่อนๆก็ไม่รู้หรอก
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะเนี่ย <laughs> นี่ที่รับส่งเต็นท์เพื่อนๆมาเช่าเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ได้
อ่า
เผื่อใครมาแบบไม่มีอุปกรณ์เหมือนก๊อฟตอนนั้นอะมาแบบไม่มีอะไรเลยก็มาเช่าตรงนี้ครบ
ครับ มาน้ำหนาวไม่มีอุปกรณ์ที่เครียดนะอย่างน้อยต้องผ้าห่มนะ
นี่สูงสุดยี่สิบสี่องศา ต่ำสุดสิบห้าองศา
ที่เขาวัดได้คือแถวนี้อะเนาะสิบห้าองศาต่ำสุด
อ่า ใช่ เพราะตรงหน้าเต็นท์เราก็อยู่สิบสี่จุดสี่ก็ใกล้เคียงนะ
อ่า
อ่า ลงทะเบียนมาแล้ว เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าหนึ่งกิโลลงไปเลี้ยวซ้ายป่าระวังทาก
เพื่อนๆฮะ
ไม่มีหรอกมั้งตอนเนี้ย
เดินเลยนะ
เดินป่าระวังทาก
อ่ะกลับสิ
ฮะ
กลับสิ
กลับทำไมอะ
เดินก็กลับสิเดินระวังทากกลัว
กลัว
เออแล้วดูเธอมาพร้อมมาดูฉันดิ
อ้าว ไปไหมอะ ไม่ไปแล้วเหรอ แต่มันไม่ใช่หน้าฝนมันจะมีอีกเหรอ
เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนมีหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
อันนี้เราสารภาพตามตรงกันเลยนะเพื่อนๆไม่มีตัดไม่มีคัดเลย <laughs> ผมเปลี่ยนใจแล้วเมื่อกี้เข้าไปถามแล้ว
มีทากเจ้าหน้าที่บอก
มีทากเยอะแล้วดูผมดิแล้วดูครูก๊อฟดิ
มาตัวเปล่าแล้วเปลือย
มาตัวเปล่าเราเปื่อยนะก็เลยขออนุญาตไม่ได้พาเดินชมนะ
<laughs> งงเลยครับ ก็งงเลยครับ
<laughs> ขอโทษด้วยครับผมกลัวครับ
<laughs> เพิ่งเพิ่งจะลงทะเบียนเมื่อกี้เลยครับ
คนเรามันก็ต้องมีเรื่องกลัวกันบ้างครับผม
<laughs> ไปใส่เวลากลับก่อน <laughs>
ใส่ รวดเร็วมากเลย บอกกลัวแล้ว
เพิ่งจะสองนาทีงงเลยครับ
อุตส่าห์แต่งจัดเต็มจะเดินป่า
ครับผม
กลัวทากครับผม
งงเลยครับ เจ้าหน้าที่งงเลยครับผม
<chuckles>
<chuckles> เจ้าหน้าที่ถามว่าไม่เดินแล้วเหรอ
<chuckles> เหนื่อยเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าฝนตกก็ทากชุมเลย
เออ
อ่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็มี ก็ยังมีอยู่
ก็ยังมี แต่มันจะเป็นแบบเฉพาะที่ชื้นๆนะครับ
ก็มี นี่ไง มีถุงกันทากคู่ละแปดสิบ
อ่า นี่ไงถุงกันทาก ที่เนี้ยแสดงว่าขายขนาดนี้คือชุก <chuckles> ชุกชุม
ถุงกันทากคือใส่ขึ้นมาถึงไหน ถึงนี่เหรอ
ค่ะ เป็นพลาสติกน่าจะตรง
อ๋อ
อ่า แต่มันก็ขึ้นคอได้นะ มันเก่งนะ
ขึ้นคอเลยเหรอ
เออ มันเข้าข้างในตัวก็ได้นะ
เออ เคยดู เคยดูที่คนเขาเดินแล้วเขาไม่รู้ตัว พอถอดเสื้อมาแล้วแบบข้างในหยุบหยับ อุ๊ย ขนลุกเลย
อ่ะ ลองถามดูซิมีอะไรกินบ้างครับ ก็ที่นี่นะเพื่อนๆ จะเล่าให้ฟังเนี่ย เห็นไหม ถ้ามากันจริงๆแล้ว เอาจริงๆแล้วนะ เนี่ยก็แทบไม่ต้องซื้ออะไรมาเลย เตรียมแต่เงินมาก็พอ <chuckles>
ครบอะที่นี่ครบ
อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เอาให้ดู
นี่ ได้มาแล้ว อันนี้ชาเขียวนมสด แล้วก็อันนี้นมสดน้องของพี่คริส
เชอะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าบอกว่า วันธรรมดาช่วงธรรมดาอย่างนี้ นักท่องเที่ยว
รวมแม่ค้า
รวมแม่ค้า <chuckles>
ไม่สิบคน
ไม่ถึงสิบคน <chuckles> โอ้ยขอบคุณค่ะ <chuckles> ร้านป้ามีครบทุกอย่างนะเพื่อนๆ
ครับ มา
ใครมาแถวนี้เนาะ มาแต่ตัวได้เลยกับเสื้อผ้า <chuckles> มาซื้อของที่เดียว <chuckles> อ่ะป้าเดี๋ยวจ่ายเงินป้าก่อน
โอ้โหเดินเหนื่อยมากเลยครับเนี่ย เดินหนึ่งกิโล <laughs>
<chuckles> เจ้าหน้าที่งงเลยครับ เดินไวมากครับ สองนาที <laughs>
<laughs>
เดินเข้าไปเจ้าหน้าที่หันมา
ฮะฮะไม่เดินแล้วเหรอ <laughs>
ไม่เดินแล้วเหรอ <laughs> งงไปเลย โอนตังจ่ายก่อน นี่ของพี่คิดแต่ก๊อฟต้องถือให้
เฮ้ย ทำไมต้องฟ้องโซเชียลอย่างเดียวเลย
<chuckles> ถ้าพี่คิดถือนะ
หกหมด
ไม่เหลือกินถึงแคมป์
<chuckles>
<laughs> ต้นไม้ที่นี่เยอะดีจังเลยอะ
ร่มรื่นยิ่งใหญ่เกรียงไกร ตึ้ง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  น้ำหนาว ร่มรื่นยิ่งใหญ่เกรียงไกร ตึ้ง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 
<chuckles> เธอนี่พอนอนเยอะเราเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อันนี้อาการพี่คิดนอนเยอะ
อะไรนะ นอนเยอะอิ่มไงนอนอิ่ม
เออนอนเยอะ <chuckles> นอนเยอะเราเป็นอย่างนี้แหละ
ขาผมแบตเต็ม <laughs>
<chuckles> เมื่อวานไม่มีแบต
ครับผม
ยังไม่เจอไก่ฟ้าเลยอ่ะ
อยากเจอไก่ฟ้า
เออ
หาเรื่องจริงๆเลยเธอนี่มัน
<chuckles>
เธอนี่มันดื้อจริงๆเลย
ไม่เรา เราก็ไม่เข้าไปใกล้ไง
เห็นความดื้อของครูก๊อฟไหม
ก็แค่อยากเห็นน่ะ สวยดีอ่ะ ของเราเนี่ยเขาเรียกลานทุ่งกระเจียว
รู้แล้วเนี่ยหลายรอบแล้ว
ทุ่งกระเจียว อ้าวเราบอกไปแล้วเหรอ <chuckles> เขาไม่ได้ฟังอะ
หลอกหลายรอบแล้ว <chuckles> แหมพอเดินผ่านไม่ได้เลยต้องทำเป็นรู้
<chuckles>
<laughs> ทำเป็นมีความรู้ขึ้นมาทันที
ดูมีภูมิ ดูมีภูมิ
เออดูมีภูมิ นี่ก็มาถึงแคมป์เราแล้วนะฮะ
หลังจากไปเดินหนึ่งกิโลมาเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลย โอ้โห ทากนี่ชุมมากเลยเพื่อนๆ
<laughs>
บรรยากาศนี่แบบ อื้อหือ
เดี๋ยว <laughs> เพื่อนเขารู้กันหมดแล้ว <laughs>
<laughs>
แต่งตัวเก้อเลยก๊อฟแต่งตัวเก้อเลยครับผม
จะไปเดินออกกำลังกายครับผมได้น้ำหวานกลับมากิน
<chuckles> เจอ
<laughs>
นี่อาหารเช้าพร้อมขนม มันเป็น
ดีอะเพื่อนๆ
นมสด
หนาวๆอย่างงี้ ยี่สิบเอ็ด นี่อย่าดูถูกนะ
อือหือ
ที่บ้านนี่เรายังเปิดแอร์ ยี่สิบห้า กันอยู่เลย
ใช่ ถูก ลมแล้วมันบวกลมเข้าไปด้วยเนาะ
น้องๆกลับกันแล้ว เมื่อกี้มา
อืม
พูดคุยขอถ่ายรูปแล้วก็เลยแจกสติกเกอร์ คุณคือ The Camper ตัวจริง
<laughs>
ถ้าเจอพวกเราไปจะได้มา คุณจะได้สติกเกอร์ The Camper Thailand เพราะคุณคือ The Camper ตัวจริง
เนี่ยเขาบอกเพื่อนๆแล้วเขานอนเต็มเขาจะเป็นอย่างนี้เลย
ล้นเนี่ยล้น พลังเรือล้น
<laughs> เยอะอะต้องปล่อยพลังออกมาบ้าง <chuckles>
เออ อ่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะนั่งทานอาหาร จ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะอย่างเงี้ยนะครับ
มื้อเช้าของเรา
มื้อเช้าแบบง่ายๆอย่างนี้ของเราเนาะ ไม่ได้ทำอะไรแล้ว เพราะว่าจะได้ไม่ต้องล้าง
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวจะเตรียมเก็บ แล้วก็ย้ายแล้ว
เดี๋ยวจะ อี พี นี้ก็มีเรื่องราวอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้พาเพื่อนๆว่าแถวนี้มีที่เที่ยวอะไร เพราะว่าสถานที่เที่ยวก็จะเป็นสถานที่เที่ยวอยู่ในอุทยานเนี่ยแหละ
อยากให้เห็น อ่า อยากให้เห็นในอชน้ำหนาวเนาะ
เพราะว่าใน เอ่อ สถานที่เที่ยวเนี่ย เราถ้าเรามาอยู่ที่นี่ก็ต้องเที่ยวในแถวนี้แหละ
อืม
เนาะ มันก็จะผ่านพา พามาดูหมดแล้ว มีเหลือ เหลือสักการะผา อ่า ผาแดงเนาะ ที่เราไม่ได้แวะจอดนะครับ
อืม
ก็เพื่อนๆสามารถแวะสักการะผาแดงที่นั่นก็ได้เนาะ
ใช่
สะพานก็พาดู
พาดูแล้วอ่า
อ่า ถ่ายรูปในอุทยานเนี่ย
พอมาถึงตรงนี้แล้วก็แบบ
ไม่มีแล้ว
อยากพักผ่อนแล้วอะ เออมันเป็นฟีลพักผ่อนแล้วอะอืมใช่
อ่านะครับมันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคอนเทนต์ของผม เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ ทั้งหมดเนี้ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการถ่ายด้วย
อืม พี่คิมไม่ได้จับกล้องเลยนะเนี่ย
ไม่ได้จับกล้องเลยนะครับ
อืม
ใช้มือถือ ส่วนเรื่อง อ่า ถ่ายยังไง ใช้โหมดอะไรถ่าย มีปัญหาอะไรบ้าง ข้อดีข้อเสียอะไรที่เจอ เดี๋ยวไปว่ากันในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปท่องเที่ยวก็ปล่อยให้เป็น อ่า ให้คอนเทนต์ท่องเที่ยวดูไป แต่เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเลฟในการตัดสินใจได้เลยว่าภาพทุกภาพที่เห็นน่ะเป็นยังไง ดีไหม สวยไหม ชอบไหม
อืม
นะ ประมาณนี้ครับ เนาะ
ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามพวกเราไปJourneyมาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะคะอืม
ขอบคุณทุกการรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวไปติดตามกันว่า อี พี ต่อไปพวกเราจะพาเพื่อนๆไปปักสมอที่ไหนกันนะจ๊ะ
แน่นอน อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี ที่ต่อจากตรงนี้เนี่ยแหละครับ
ใช่ เรายังอยู่ในทริปล่าลมหนาวเดือนเมษากันอยู่
อ่า
เดี๋ยวพาไปต่อว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างที่มันจะยังเป็นอากาศเย็นๆแบบนี้
ไปดูกัน
อ่า
ว่าจะมีที่ไหนที่สามารถตั้งแคมป์ในอากาศเย็นในหน้าร้อนได้บ้างนะครับ
อ่า แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกด
อีพีนี้
Subscribe Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ย้ำอีกทีนะ มุ่งสู่ หนึ่งแสนซับไปด้วยกันนะครับ
หนึ่งแสนซับนะคะเป็นการให้กำลังใจพวกเราที่ดีที่สุดแล้วนะ อ้อนๆเลยนะเนี่ย อ่ะไปไปรอชม อี พี ต่อไป บ๊ายบาย